พี่น้องชาวสวนทุเรียนบางพื้นที่นะครับกำลังอยู่ในช่วงแตกใบอ่อนชุดที่สาม ซึ่งชุดนี้นะครับสำคัญมากในการให้ผลผลิตในอนาคต เพราะฉะนั้นต้องรักษาดูแลใบชุดนี้ให้ดีเลย ต้องระวังการเข้าทำลายพวกตัวหนอนกินใบ เพี้ยจักจั่น เพี้ยไก่แจ้ อยากให้พี่น้องเกษตรกรนะครับช่วยกันตรวจดู ถ้าพบเจอนะครับให้ใช้ยาในการกำจัด ไม่ว่าจะเป็นไดอะซีนอน ฟิโฟนิล แลมด้า อิมิดาคลอพริด อะบาเมกติน หรือไทอะมีท็อกแซม และอีกอย่างนะครับที่ต้องระวังเลยนั่นก็คือเชื้อรา ราใบติดนี่ต้องระวัง ใบชุดสามนี้นะครับต้องรักษามันไว้ให้ได้ เพราะมันจะมีความสำคัญมากต่อความสมบูรณ์ของต้น และถ้าช่วงนี้นะครับฝนทิ้งช่วงเราอย่าเพิ่งอดน้ำนะครับ เราต้องให้น้ำไปก่อน ยังไงก็ตามนะครับต้องให้ใบชุดสามเนี่ยแก่ก่อน ถึงจะมีดอกได้นะครับ และสำคัญมากๆตัวยาที่ผมกล่าวมาทั้งหมดเนี่ยผมขอแนะนำเลยครับ ต้องผสมสารจับแมลงไบโอเอ็กฝาแดงเท่านั้น เพราะมีฤทธิ์ที่ช่วยให้ยาเกาะติดแน่น ดูดซึมไว แพร่กระจายได้ทุกจุดที่เข้าถึงยาก ไม่ว่าแมลงเชื้อราต่างๆ จะหลบอยู่ตามใต้กิ่ง ฝาแดงตัวนี้นะครับจะช่วยพาตัวยาเนี่ยเข้าถึงทุกจุดเลย และที่สำคัญนะครับ ตัวนี้ไม่มีแอลกอฮอล์เป็นส่วนผสม ไม่ต้องกลัวเลยนะครับว่าประสิทธิภาพของยาที่ผมกล่าวมาเนี่ยจะลดลง ตรงนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าทำใบชุดสามเนี่ยสำคัญมาก ต้องรีบป้องกัน รีบกำจัดศัตรูพืชที่เข้าทำลายนะครับ วันนี้ผมมาจัดโปรโมชั่นให้เลยครับ สารจับแมลง ไบโอเอ็กฝาแดงจับได้ทั้งใบ จับได้ทั้งแมลง ขวดนี้ปกติ หนึ่ง ลิตร หกร้อยห้าสิบ บาท วันนี้เอาไปเลยครับ เหลือเพียง สองร้อยสิบเก้า บาทเท่านั้น ยังไม่พอใครที่เห็นคลิปนี้นะครับ เอาโปรโมชั่นไปเลย หก ขวดจากปกติ สามพันเก้าร้อย บาท วันนี้เอาไปครับ เพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น จะส่งฟรีทุกออเดอร์ท่านใดสนใจนะครับ ทักแชทที่เพจหรือคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลย ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อไม่พลาดความรู้และโปรโมชั่นดีๆที่หาที่ไหนไม่ได้แล้วครับ